รู้ไหม green ไม่ได้แปลว่าสีเขียวอย่างเดียว แปลเป็นอย่างอื่นก็ได้ สวัสดีครับคุณไทยนะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง green ในความหมายที่ไม่ใช่สีเขียวอย่างที่เราคุ้นชินกันทั่วไป มันยังจะสามารถแปลได้ว่าอ่อนหัดอ่อนประสบการณ์อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่า Cambridge Dictionary เนี่ยนะฮะได้ให้ความหมายของเขาไว้ว่า not experienced or trained ก็คือเหมือนแบบ ก็นั่นแหละยังไม่มีประสบการณ์อ่อนหัดยังไม่ได้ฝึกฝนอ่าเป็นเด็กใหม่เป็นอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้ แต่มันเป็นการใช้แบบ informal นะครับ ยกตัวอย่างประโยคให้เห็นภาพชัดเนาะเช่นเอ่อ I was so green when I started working there อ่าก็คือแบบฉันค่อนข้างที่จะแบบใหม่มากๆเลยตอนที่เหมือนแบบเอ่อเริ่มต้นที่จะทำงานที่นั่นอะไรแบบนี้เนาะนอกจากเหมือนแบบ on hand on ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยยังจะสามารถใช้ในความหมายแบบ มันยังไม่สุกก็คืออาจจะเป็นผลไม้ดิบอะไรเงี้ยเพราะ Cambridge Dictionary เนี่ยได้ให้ความหมายเหมือนกันนะฮะว่าเอ่อ not ready to eat especially for fruits นะก็คือเอ่อยังไม่พร้อมที่จะทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผลไม้อ่าเช่นเราบอกว่า a green banana นะก็คือเหมือนแบบเนี่ยเอ่อกล้วยดิบหรือว่า a green tomato นะก็คือเอ่อมะเขือเทศดิบอะไรแบบนี้อ่าถ้าเจอถ้าเห็นก็สามารถหยิบไปใช้ได้แต่อย่างที่บอกครับ มันเอ่อเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างจะ informal ก็เอาไว้ใช้พูดคุยในชีวิตประจำวันทั่วไปเนาะมักจะไม่ค่อยเอ่อเหมาะสำหรับการเอาไปเขียนเท่าไหร่นะครับ